สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีเข้าสู่ช่อง Sniper Channel นะครับ เช้านี้ก็มาพบกับไอ้สองตัวแสบนะครับ อันนี้อันนี้ตัวแสบนะครับ อันนี้แสบสุดนะครับ ตัวนี้แสบมากนะครับ แพง คำแพง มองหน้าดิ มองหน้าหน่อยดิ คำแพง ไอ้หน้าแหลม แอลอะไรเรา หิวเหรอ หิวเปล่า นี่บากล้องนะครับ ไม่ค่อยจะหนีนะครับ ไปแล้วครับ หันดากให้ อย่ามากวนบอกอารมณ์ไม่ดีนะครับ วันนี้อารมณ์ อารมณ์บ่จอยนะครับ คือโดนอดอาหารนะครับ งดอาหารคือหนีเที่ยวบ่อยนะครับ หนีเที่ยวบ่อยก็เลยโดนนะครับ งอนแหละ ดูความงอนของเขา